กันนะครับ ระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยท่านอธิการนะครับ และก็สมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรนะครับ โดยท่านนายกสมาคม เราก็จัดเป็นกิจกรรมเดินวิ่ง การกุศลนะครับ ซึ่งได้จัดมาแล้วเนี่ยสามปี ปีนี้เป็นปีที่สี่ ก็เลยตั้งชื่อว่า KU Run สี่ นะครับ ซึ่ง มีวัตถุประสงค์ที่ที่สำคัญคือ เนื่องจากว่าศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยเกษตรเนี่ย มาถึงรุ่นปัจจุบันเนี่ยรุ่น แปดสิบสี่ แล้วนะฮะก็ สองสาม แสนคนนะที่จบออกไปรับใช้ประเทศ เราก็อยากที่จะเป็นให้เหมือนกับเป็นประเพณีเป็นกิจกรรมของมหาวิทยาลัย ในการที่จะสร้างความรักความสามัคคี และก็สร้างพลังของชาวเกษตร ฉะนั้นการจัดงาน KU Run สี่ เนี่ยเราก็ใช้ชื่อว่า Power of KU นะครับว่าเกษตรศาสตร์มีทุกหลายคณะวิชา แล้วเมื่อจบไปแล้วก็ไปอยู่ในทุกหลายอาชีพ ภาครัฐ ภาคเอกชนนะครับ ภาครัฐวิสาหกิจ ภาคการเมืองอะไรต่างๆ รวมแล้วแต่เป็นพลังที่จะสามารถร่วมมือกันในการพัฒนาประเทศ ดังนั้นการที่ได้มีการจัดงาน แล้วก็รวมพลังชาวเกษตรนั้น ก็ถือว่าเป็นการสร้างความรักความสามัคคีที่จะได้ช่วยกันพัฒนาประเทศนะครับ แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัย นอกจากนั้นแล้วก็เป็นเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ที่เป็นพื้นฐานที่สำคัญในการพัฒนาประเทศ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าขณะนี้เนี่ย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ถือว่าได้มีความก้าวหน้านะครับ มีชื่อเสียง มีการพัฒนางานทางด้านวิชาการไปเยอะ แล้วก็มีส่วนสำคัญในการเข้าไปแก้ไขปัญหาสังคม เราก็ยังมีปัญหาในเรื่องของทางด้านสาธารณสุขนะครับ การขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ ทางพยาบาล ฉะนั้นท่านอธิการนะครับก็เลยได้มีโครงการในการที่จะให้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีคณะแพทย์นะครับเพื่อผลิตแพทย์ผลิตพยาบาล แล้วก็มีโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยก็คือโรงพยาบาลเกษตรศาสตร์ แล้วก็ทำเลที่ตั้งของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั้นก็อยู่ในทำเลที่เดี๋ยวนี้คือกลางเมืองนะครับริมถนนวิภาวดีรังสิต ฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ที่จะสร้างมหาวิทยาลัยเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณสี่แยกที่ตัดกับวิภาวดีรังสิต ก็ถือว่ามี location ที่เหมาะสม ใช้งบประมาณทั้งสิ้นประมาณ แปดพัน ล้านบาท ก็ได้รับอนุมัติได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเป็นอย่างดียิ่งนะครับ แล้วก็ใน แปดพัน นี้ก็จะเป็นงบก่อสร้างนะครับประมาณ ห้าพัน ล้าน แต่มหาวิทยาลัยจะต้องออกสมทบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน ฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยทางสมาคมนิสิตเก่าก็ต้องการที่จะนำรายได้มอบไปกับท่านอธิการเพื่อเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการเป็นกองทุนเบื้องต้น ก็ต้องขอบคุณศิษย์เก่าเกษตรนะครับที่ผ่านมาก็ได้มอบเงินให้กับมหาวิทยาลัยแล้วประมาณ สองร้อย ล้านบาท เราต้องการ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ ฉะนั้นทุกบาททุกทุกทุกราคาทุกเงินเนี่ยก็จะมีความหมายในการที่จะเป็นพื้นฐานในการสร้างโรงพยาบาลนะครับของมหาวิทยาลัยกับคณะแพทย์ให้สำเร็จต่อไป ฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเป็นเป็นกิจกรรมดีๆ ก็อยากจะเชิญชวน นะครับ อยากจะเชิญชวน นิสิตเก่า หรือพี่น้องประชาชนชาวทั่วไปก็สามารถมาร่วมกิจกรรมด้วยได้นะฮะเป็นการจัดการขึ้นในวันที่อาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคม ทุกปีที่ผ่านมานั้นเราไปจัดตามแคมปัสต่างๆทั่วประเทศ แต่ว่าปีนี้ จะมารวมกันนะครับฉะนั้นปีนี้จะเป็นการจัดงานที่คงจะมีผู้เข้าร่วมมากที่สุดนะครับเพราะเวลาเรากระจายไปเนี่ยก็แห่งหนึ่งก็ สามสี่ พันคน แต่ทีนี้จะมารวมกันนะครับก็อยากจะเห็น ผู้เข้าร่วมงานนะครับอย่างเอาหลักหมื่นนะหลักหลักหลักหมื่นขึ้นไปนะเพื่อเพื่อให้เกิดพลัง Power of เค ยู จริงๆ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับศิษย์เก่าเกษตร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